มีระดับอีกระดับล่างอีกทานศีลภาวนา ถ้าเราใช้ หลักการพระพุทธเจ้านี้นะ มีวิธีการใช้ได้เยอะ เป็นแต่เพียงว่าเราจะทำให้มันถูกกาลเทศะบุคคลอย่างไรเท่านั้น ตามกัน เราเวลาคุยกันก็มา มาคุยกันว่าจะทำยังไง เราไปได้ เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อ ให้เชื่อ ขอให้เชื่อผู้นำกันแล้วกัน วัดพ้นภัย ชาติพ้นภัย ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านนะขอ วันนี้จะมีรายการต่อที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติใช่ไหม ก็ขอ เอ่อ ให้คุณพุทธิชัย กัน กัน กันเทศ
เชิญท่านกงสุลใหญ่ ช่วยประเคนกัณฑ์เทศน์ หลังจากที่ ท่านกงสุลใหญ่ประเคนกัณฑ์เทศน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ญาติโยมท่านใดที่ ต้องการจะอยู่สนทนาธรรม กันในโบสถ์ก็ขอเรียนเชิญนะครับส่วนท่านที่จะไป ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ มีรายการ สนทนาธรรมและรายการคาราโอเกะ เฉลิมฉลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเวลานอกนิดหนึ่ง อาจารย์พยอมบอกว่าพรุ่งนี้ก็จะมี รายการธรรมะอีก ความจริงนิมนต์ท่านเจ้าคุณวันนี้ แต่ดูโปรแกรมวันพรุ่งนี้เห็นยังมีช่องมีพอจะได้อยู่ ก็ไม่ว่าอะไรนะ ถ้าญาติโยมยังอยากจะฟังธรรมะสั้นๆอย่างคุณอีก ขอได้ เพราะมาทั้งเครื่องบินนั่งเครื่องบินมาเนี่ยพูดสั้นๆแค่นี้นะว่ามันมันไม่ไม่มันมันมัน มันไม่คุ้มกันเท่าไหร่ เสียเงินขนาดนี้มาพูดนิดเดียวแค่นี้ ถ้าจะเอาอีกพรุ่งนี้สักสามสิบนาทีเอาไหม ยังมีอะไรดีๆเยอะนะเนี่ย เอออีกชั่วโมงก็ได้เหรอ จะมาพูดพูดอันนี้ใช่ว่าสามสิบนาทีนะ โยมบอกว่าชั่วโมงหนึ่ง เผื่อท่าน
ก็พรุ่งนี้นะครับ
ท่านประสันโนจะได้เอาไปออกทีวีบ้านเรา นั่นแหละเอาทีวีมาถ่ายด้วยถ่ายเพื่อจะออกทีวีด้วยนะ ถ่ายหน้าโยมให้เห็นนะเดี๋ยวเมืองไทยจะได้ ญาติโยมญาติพี่น้องจะได้เห็น เออ นั่นเล็กๆขนาดนั้นน่ะ นี่สร้างละครละครทีวีไปหลายเรื่องนะที่ว่าเนี่ยอาตมาให้ ให้ไอ้กล้องเล็กๆไปกล้องเดียว ไปสร้างละครวิทยุละครทีวีเนี่ยเยอะเลย องค์อื่นเอามาแจกแต่ละองค์องค์ไปตกน้ำบ้างอะไรเสียบ้าง แต่ท่านคุณเนี่ยท่านรักงานทางนี้ นี่คือรักจริงๆมาถึงบอกว่า วัดธรรมพระรามเก้ากับวัดยานนาวา วัดบวรกับวัดยานนาวา มันอันเดียวกันทำงานร่วมกันมาทางด้านสื่อเนี่ย ไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าท่านมีกล้องอันเล็กๆอันเดียวเนี่ย สามารถตั้งห้องตั้งทำสตูดิโอได้ที่วัดพระรามเก้านะผลิตสื่อ โทรทัศน์เนี่ยออกไปทั่วประเทศตอนนี้ ก็ตกลงพรุ่งนี้มีรายการธรรมะ อย่างน้อยสี่ห้าทีนะ หนึ่งชั่วโมงที่คุณเตรียมตัวแล้วกันพรุ่งนี้ ญาติโยมก็สบายๆตอนเนี้ย ตอนเย็น ตอนบ่าย มันมีรายการอยู่เนี่ย มันพอมีเวลาอยู่
บ่ายครับบ่ายตอนบ่าย
ก็จะได้คุ้มคุ้มหน่อยที่ท่านเดินทางมาเนี่ย
ก็เพื่อเป็นการสิ้นสุดรายการในวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมๆกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิยังไม่ได้โมทนา รับแล้วยังไม่ได้โมทนาเลย
อ๋อนิมนต์ครับ
เดี๋ยวกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโทยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส มาเตภวัตวันตรายโย ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัน สุขัง ภาลัง
ก็ กราบพระพร้อมๆกันนะครับ
ขนดปิดที่ยัง ปิดที่ยัง นี่อยู่เบื้องหลัง หลายเรื่องแล้วองค์เนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ทำงานใหญ่มาเยอะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ท่านกงสุลใหญ่คงจะรู้ดี คนที่อยู่ใกล้สมเด็จสังฆราชเนี่ย คนที่อยู่ใกล้นายก ใครอยู่ใกล้รัฐมนตรี ใช่ไหม งานต่างๆออกจากนี้ก็ต้องคุยกัน เพราะฉะนั้นบอกไม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา บางทีมาเห็นแบบนี้มันนึกว่า มันนึกว่ากิ๊กก๊อก ท่านได้ทุน สมเด็จพระนางเจ้ามาเรียนที่ อังกฤษ ตอนจบโยเก้าแล้ว